อ่ะ
ณตรงนี้ครับผมเวลาเราเปิดตัวรับใครเนี่ย
อ่ะ
ปกติก็จะมีคนที่ให้กำลังใจเราเนี่ยมารอรับใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่สำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของคนเนี้ย
มันต้องพิเศษไหม
มันต้องพิเศษเพราะเห็นเหมือนบอกว่าหวานใจมานั่งเชียร์
หวานใจอยู่ไหน หวานใจอยู่ไหน นี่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 
ขอเชิญหวานใจเดินขึ้นเวทีหน่อยแล
ไป้แล้วหวานใจมาแล้ว
ว ไหนหวานใจขอดูหน่อยเซโอมารอรับ
ไฟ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 รู้งานไฟเอ
โอ้น่ารักมากครับเปิดตัวน่ารักมากเอางี้ดีกว่า
อ เอา เปิดตัว
มุมแดงของผมเนี่ยมุมแดงเนี่ย มีผู้ติดตาม สี่จุดเจ็ด ล้านคนนั่นเองนะครับผมกับไฟเบอร์ เขามีฉายานักมวยของเขาด้วยวันนี้นะ ฉายาเขาน่ารักมากเลยซ้อมน้อยต่อยสนุก เปิดตัวต้อนรับนุกธนดล
ลืมลืมเขาได้แล้วไป คำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอก
บรรยากาศผมเห็นนักชกผมเห็นไอดอลของผมผมเห็นความสุขของผู้ชมทั้งหมดในสนามนี่ผมถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
เอางี้ดีกว่า มุมแดงของผมเนี่ยมุมแดง มีผู้ติดตาม สี่จุดเจ็ด ล้านคนนั่นเองนะครับผมกับไฟเบอร์ เขามีฉายานักมวยของเขาด้วยวันนี้นะฉายาเขาน่ารักมากเลยซ้อมน้อยต่อยสนุก เปิดตัวต้อนรับนุกธนดล
ลืมลืมเขาได้แล้วไป คำถ ที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอก ยังบ่ลืมสิลืมได้จังใดน้อเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่คงยังยังบ่มีวี่แววสิลืมเว้ากันเบาๆยังเขาบอกอยู่บ่หลุดจากใจ ถึงเจ้ายังอยู่ ไปรักเธอไปไว้จะถามมาได้จังใดลืมจังใดให้ฉันให้อยู่
จับมือกันไว้ ขอให้เราอยู่ข้างกันเหมือนดวงใจ
นะฮะ ขอขึ้นมาหน่อยนะมาเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งสองของเรา สามสิบแปด สามสิบเก้า
แดงชนะแบบไม่เอกฉันท์ครับผม
ขอเสียงมาเรื่อยๆให้กับนุก